สวัสดี ฉันชื่อคาร่า ซึ่งเป็นทูตกลุ่มดาวลูกไก่จาก Galactic Life Forces และเมื่อไม่นานมานี้ ฉันเข้ารับตำแหน่งใหม่ของสภาสูงโลกใหม่ หลังจากการลาออกของควีนแอนรา ตอนนี้ฉันมีส่วนร่วมโดยตรงกับการเลื่อนระดับของดาวเคราะห์ของคุณมากยิ่งขึ้น ฉันยังทำงานร่วมกับหน่วยบัญชาการแอสตราด้วย ฉันดีใจที่ได้กลับมาและแบ่งปันภูมิปัญญาเกี่ยวกับความก้าวหน้าของคุณเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านสู่โลกใหม่ ผู้อาศัยในแผ่นดินแม่กำลังประสบกับปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมทั้งเชิงบวกและเชิงลบทั่วโลก เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและเกี่ยวข้องกับพลังงานที่มาจากจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งมีความถี่เชิงลบจะถูกพัดพาออกไปสู่ผิวน้ำ มันไปถึงมนุษย์ด้วย คุณไม่สามารถอยู่ในความสั่นสะเทือนแบบเดิมได้เหมือนเช่นปีที่แล้ว มันไม่ทำงานอีกต่อไป ถ้าคุณไม่เร่งรีบในการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในโลกของคุณ ก็อาจทำให้มนุษย์บางคนต้องละทิ้งร่างกาย หรือทำให้มนุษย์มีพฤติกรรมแปลกๆ เช่น ทำงานประจำวันซ้ำๆกันมากเกินไป เป็นต้น ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วคุณไม่สามารถเข้าใจการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณได้ เพราะคุณยังคงยึดติดอยู่กับพฤติกรรมมิติที่สาม สิ่งนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็ต่อเมื่อจิตวิญญาณของคุณเข้ามาโดยการเปิดความถี่สูง คุณเคยชินกับการสั่นสะเทือนในเมทริกซ์ การสั่นสะเทือนมิติที่สามที่ระดับต่ำ ซึ่งเป็นคุกของวิญญาณสำหรับสิ่งมีชีวิตในกาแล็กติกที่พัฒนาแล้วจำนวนมาก ซึ่งอาสาอยู่ที่นี่และนำมนุษยชาติไปสู่แสงสว่าง น่าเสียดาย อย่างที่คุณทราบในตอนนี้ พวกเขาติดอยู่กับการจำไม่ได้ว่าพวกเขาเป็นใคร ส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกคนคือ การรับรู้ว่าคุณเป็นมากกว่าร่างกาย คุณมีแก่นแท้ของพระเจ้าอยู่ในตัวคุณ มนุษย์ซึ่งยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการวิวัฒนาการ กำลังตอบสนองต่อแสง โดยการกระทำซ้ำๆ หรือการกระทำแปลกๆ ทั้งหมดนี้จะผ่านไปในที่สุด สำหรับผู้ที่มีความสามารถและพร้อมที่จะก้าวต่อไปในการเดินทางทางจิตวิญญาณ โปรดอย่ากังวลจนเกินไป และปล่อยให้ตัวเองเดินไปตามเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณ ไม่มีใครถูกบังคับให้มีความคิดใหม่ หรือก้าวกระโดดแห่งศรัทธา เว้นแต่บุคคลนั้นต้องการสัมผัสกับสิ่งใหม่ในกระบวนการการตรัสรู้ จักรวาลเป็นที่อยู่อาศัยของอารยธรรมกาแล็กติกนับไม่ถ้วน แต่ละคนมีความก้าวหน้าที่แตกต่างกันออกไป เพียงทำตามหัวใจของคุณในสิ่งที่สมเหตุสมผลสำหรับคุณ และอย่าพยายามตามผู้อื่น ในช่วงเวลานี้ คุณยังอยู่ในช่วงวัยเด็ก ในฐานะอารยธรรม และไม่เป็นไรที่จะอยู่ที่นั่น คุณจะต้องพัฒนาต่อไป แม้ว่าความมืดอยากจะทำลายทุกสิ่งที่เข้ามาในทางบวกก็ตาม ในทุกวันนี้ความเป็นจริงของคุณ คุณจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องราวเชิงลบเท่านั้น โปรดเชื่อว่ามีสิ่งเชิงบวกเกิดขึ้นในโลกของคุณมากกว่าสิ่งเชิงลบ ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์ดีๆ ตัวอย่างที่ดีของสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้ของคลาส แทนที่จะถูกมองว่าเป็นเหตุการณ์เชิงลบ จะต้องได้รับการยอมรับว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ไม่มีอะไรอื่นใด เราเรียกสิ่งนั้นว่าการติดตามพระคุณของพระเจ้า และจงไว้วางใจว่าพี่น้องชาวกาแล็กติกของคุณจะปกป้องและรักคุณอยู่เสมอ แม้จะปรากฏตัวผิดๆก็ตาม Deep State ไม่ได้สื่อถึงสติปัญญาที่สูง พวกเขามักจะเปิดเผยตัวเองผ่านการกระทำที่โง่เขลาของตนเอง หน่วยงานแห่งความมืดเพียงแต่สร้างความโกลาหลและความสับสนเท่านั้น พฤติกรรมของพวกเขากำลังถูกเปิดเผยโดยพลังศักดิ์สิทธิ์ Star Sophia แม่เหล็กของดาวเคราะห์ของคุณ จะถูกปรับสมดุลตามธรรมชาติด้วยความถี่สูง เพื่อรักษาความเสถียรของแม่ธรณี กองกำลังแสงกาแล็กติกคอยติดตามสถานการณ์จากอวกาศอย่างต่อเนื่อง โปรดรักษาความสงบและอยู่กับปัจจุบันเสมอ และมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณ โดยการทำสมาธิเงียบๆทุกวัน และอย่าให้โอกาสใครมาทำให้คุณผิดหวัง The Matrix เป็นเพียงภาพลวงตา ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยความมืด เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคุณจากความจริง ชนะและนำสันติสุข ความปรองดองที่รอคอยมายาวนาน มาสู่มวลมนุษยชาติ ขอขอบคุณเอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติก โปรดยอมรับความรักอันสูงสุดจากเรา พวกเราทุกคนรักคุณ ปฏิบัติตามเส้นทางของคุณ คาร่า ถ่ายทอดโดย เอรีนา เวลาเกรน เอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติก